ส่วนคืนนี้นะฮะไม่อยากให้พลาดเลยนะฮะกับละครเรื่องแค้นออกอากาศไปแค่ 2 ตอนนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าความ drama ความเดือดเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกทีครับเห็นว่าคืนนี้นะฮะจะมีฉากสวีทกันระหว่างแอฟทักษอรกับพุฒพุฒิชัยให้ดูด้วยครับ
ไม่ต้องมาสั่งสอนพี่
แค้นสมชื่อจริง ๆเลยนะครับ
คนที่พี่ต้องไปสั่งสอนเนี่ย
เพราะนอกจากจะเป็นละครที่มีความแค้นระหว่างเหมือนแพรกับปางทองแล้วนะฮะความแค้นนี้ยังแผ่ไปถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยนะฮะจะเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเรื่องราวเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับเพราะเหมือนแพรที่รับบทโดยแต้วณฐพรเริ่มวางแผนที่จะเข้าไปแก้แค้นปรางทองที่รับบทโดยแอฟทักษอรนะครับเนื่องจากแค้นที่ถูกหลอกหลอกทั้งเงินหลอกทั้งเรื่องความรักนะครับงานนี้ฉากฟาดฟันต้องมีให้เห็นกันแน่นอนครับและถึงแม้ว่าตัวละครอันนบนะครับที่รับบทโดยพุฒพุฒิชัยนะครับจะตายไปแล้วแต่คืนนี้จะมีฉากสวีทหวานๆนะฮะระหว่างสามีภรรยานะครับพุฒกับแอฟให้เราได้เห็นด้วยครับและเราน่าจะได้รู้แล้วตกลงจริงแล้วนะฮะอันนบรักปรางทองบ้างหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาทั้งสองคนนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกันถึงแม้ว่าจะมีลูกด้วยกันก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
แค้นนะฮะออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีนะฮะเวลา 20:00 นทางช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus ครับและถ้าดูสดอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะฮะแฮชแท็กแค้น EP 3ด้วยครับ
มันแน่นอน
ครับ